สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีน Isolate สูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
สวัสดีครับ ผมชื่อบีมนะครับ ตอนนี้รับจ็อบเป็นฟรีแลนซ์เทรนเนอร์อยู่ที่ Muscle Factory แห่งนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ลงเพาะกายโมเดลด้วย ครับสำหรับเทปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอวิธีการเล่นหลังทำไงให้หลังกว้างหลังแคบในลึกสวยมีเป็นร่องนะครับ สัดส่วนจะได้สวย การเล่นหลังจะทำให้หลังเราแข็งแรง แล้วก็ยืนตรงสรีระสวย posture ดีนะครับ เราจะมาทำไงกันบ้าง โดยผมจะมี ห้า ท่าให้เล่นด้วยกันนะครับ ท่าที่แรกนะครับ chin up ท่าที่สอง one arm row ท่าที่สาม wide grip pull down ท่าที่สี่ V grip seated row แล้วก็ท่าที่ห้านะครับ deadlift สำหรับท่า chin up ท่านี้นะครับ เราจะเน้นจับแคบนะครับ เวลาเราดึงตัวขึ้นไปให้คางเลยที่จับ จากนั้นแล้วก็ลง แขนต้องติดข้างลำตัวตลอด ตอนเวลาขึ้นให้หายใจออก ลง หายใจเข้า อ่าสำหรับท่า one arm row นะครับ เราจะใช้ข้างหนึ่งยันตัวไว้อีกข้างหนึ่งไว้เล่นนะครับ เราจะถือดัมเบลไว้ให้ลงให้ดิ่งเลยนะครับ จากนั้นก็ดึงขึ้นมาให้แขนงอเป็น เก้าสิบ องศา แล้วก็ปล่อยลงไปใหม่แล้วก็ดึงกลับเข้ามาหาลำตัว แขนต้องติดข้างลำตัวเสมอนะครับ ตอนเวลาเล่นตอนดึงเข้าหายใจออก พอปล่อยลงหายใจเข้า สำหรับท่า wide grip lat pull down นะครับ วิธีการเล่นครับ เราจะจับบาร์ให้กว้าง จากนั้นก็ ดึงลง จังหวะที่ดึงลงให้เปิดศอกกว้างๆด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้หลังเรากว้างท่าเล่นนี้ แล้วเวลาลงหายใจออก ตอนขึ้นก็หายใจเข้า ลงให้สุดนะครับ แขนตึงเลย โอเคครับสำหรับท่า V grip seated row นะครับ วิธีการเล่นนะครับ ให้แขนตึงแล้วจับตัว grip ไว้ จากนั้นก็ดึงเข้ามาหาลำตัวที่หน้าท้อง จังหวะที่ดึงเข้าให้จำไว้เสมอนะครับ ว่าให้ติดข้างลำตัวไว้ ตอนเวลาดึงเข้าหายใจออก แล้วก็ปล่อย หายใจเข้า แขนต้องตึงนะครับท่านี้ โอเคครับสำหรับท่า deadlift นะครับท่าสุดท้ายของหลังนี้เป็นท่าที่หนักที่สุดนะครับ มันจะเล่นแล้วโดนหลังล่างส่วนวิธีการเล่นนะครับ ให้จับสลับนะครับ ข้อมือจับสลับไว้ จะได้ความกว้างของแขนให้อยู่ที่ประมาณไหล่พอเล่นเสร็จปุ๊บให้ดึงบาร์ขึ้น จากนั้นก็ลงตอนเวลางงให้งอขาเป็น เก้าสิบ องศา เข่าอย่าเลยปลายเท้า สะโพกดันไปข้างหลัง จากนั้นตอนเวลาดึงขึ้นให้เชิดอกขึ้นนิดนึง แล้วนั้นก็กลับลงไปใหม่ ตอนเวลาลงให้หายใจออกขึ้นหายใจเข้า โอเคครับ วันนี้เราก็ได้ออกกำลังกายด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถทำอย่างนี้ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ติดกันนะครับ แล้วก็มีการกินอาหารถูกหลักโภชนาการ นอนหลับให้เพียงพอ เล่นให้ถึง รับรองครับ คุณจะมีหุ่นในแบบที่คุณต้องการแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่อยากจะพลาดสิ่งดีๆตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ครับ จะมีบทความใหม่ๆ และคลิปวิดีโอสอนต่างๆ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท buildzburn ดอท คอม แล้วก็ทาง YouTube Zherobrand และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณมีคำถามอะไรสักอย่างที่คุณสงสัย มาสอบถามได้ที่ครับที่แฟนเพจ buildzburn ใน Facebook นั่นเอง แล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมในวันนี้
Presented by Whey Protein Isolate with L-carnitine and multivitamins. Zero Performance Sport Nutrition.